เจียบรือเลพี่ลาดืป่วะออการเด็กมผเดจโตอ่ไหมนช่อืมอได้โตได้เด็กไป chỉ để bây giờ đấy ha, để làm đấy, bây giờ phải chi là, bây giờ phải chi nữa, bây giờ phải chi nữa rồi, anh em ạ, bây giờ có cái gì, mình phải đào đâu có ách cái, chúng ta ách cái à,

เดี๋ยวว่าเขอหรือว่าเดี๋ยวจนอขอด้วยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ามีตี่ย่ั้ว่มี้วเรรที่ะบะสมบัรเลยว่าหลนแล้บเออแม่้่เออ เออเออเออมาแล้วมาแล้วทุกปัน